โอ๊ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว อยู่ที่ไหนวะเนี่ย ฮัลโหล นี่โคริน ใคร ฉันเรียกใครวะ ใครวะ ใครเรียกวะ น่าจะไม่รู้จักชื่อฉันสินะ ฉันขอแนะนำที่ได้พบ ฉันชื่อโทริน โทริน ชื่อคล้ายๆ ไม่ต้องห่วง ฉันเลย แล้วฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ตอนนี้ฉันอยู่ในห้องบัญชาการแล้ว จำได้มันมีห้าคนไม่ใช่ อีกสี่คนนั้นลาออก แล้วแค่นายคนเดียวแล้ว เออ อย่างนี้ยังไงดี ฉันก็เลยให้นายปรับเปลี่ยนห้องสีเขียวทั้งหมด ก็นี่ไง ที่นายแปลงร่าง ฉันขอ ถ้านายอยู่นี่ต่อไป นายก็ต้องทำภารกิจให้ฉันก่อน ภารกิจอะไร ให้ของให้หมดก่อนเลย จึ๊บ จึ๊บ โอเค ไปอ่านหนังสือสิ ฉันได้เตรียมสมุดเล่มใหม่ไว้ให้นายแล้ว สมุดเล่มใหม่ ช่างแม่งก็แล้ว แต่กูใส่ชุดก่อนเลย รู้สึกไม่ปลอดภัยยังไงก็ไม่รู้เลยฮะ จึ๊บ เอาไปเลย โอ้โห จะอ่านไว้อะเนี่ย แล้วหัวหน้าแกชื่ออะไรฮะ รู้ได้ไง โอ้ย ไม่รู้ได้ไงล่ะ ก็หัวหน้าฉันก็ชื่อว่าเจ้าแห่งรายให้น้ำแข็งนั่นแหละ สงสัยก็จะเป็นเด็กใหม่สินะ คงจะประมาณนั้นแหละฮะ 30 นาทีผ่านไป ตื่น เฮ้ย ตื่นได้แล้ว ใครเรียกมาแล้ววะ เช็ดตากันแล้วกัน แล้วใครเรียกอะ ทำไมเรียก แต่ลอง เฮ้ยเฮ้ยจะทำอะไรโอเคโอเคไม่นอนแล้วไม่นอนแล้วโอเคโอเคโอเควันนี้ทำอะไรครับ เอาวันนี้จะให้ไปตรวจสอบที่หมู่บ้านหน่อยนะ มีภารกิจอื่นให้ทำไหม ยังจะจัดการ ไม่เราตรวจเฝ้าระวังที่หมู่บ้านเพื่อที่ไม่เจออันตราย แล้วบ้านหลังใครวะเนี่ย ใครมันอยู่บนหลังคาวะ ไปแล้วดีกว่าจุ๊บ น้ำมันอะไรวะนะ ช่างมันก่อนเถอะ โอเค จุ๊บ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่หว่า จุ๊บจุ๊บเสียงอะไรมันปะโอ๊ย โอ๊ยเจ็บจังวะใครมันมั่งมาขวดวะเนี่ย ดีวะ สลามทำไมตรงนี้ โอเคโอเค ไอ้คนน้ำลายใส่ก็ดีตั้งนะ แต่เอ้ยแต่เจ้าของมันอยู่ไหนวะ ทุกคนตัวตาเลยว่าแถวนี้มีอะไรไหมโอ้ว่า เอ๊ะแต่เดี๋ยวสินี่กล้องอะไรวะเนี่ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้สวัสดีนายคงจะเห็นแล้วว่ามีกล้องแล้วสินะ ก็ตอนนี้ฉันกำลังดูนายอยู่เจ้าแห่งน้ำแข็งเหรอใช่แล้วฉันได้ประสบการณ์จากนายแล้วก็พูดถึงว่านาย เปล่าปราม อ่ะฮะ ทำภารกิจให้ดีต่อไปล่ะ โอเคครับ สู้มาเลย จ้ะ เฮ้ยอ๋อฉันติดด้วยที่เดิมเลยสิ เออโอเค ตรงไหนวะ ตรงไหนแล้ววะตรงไหนเนี่ยตรงซ้ายนิดนึง เออตรงหน้าโอเคโอเคติดตรงนั้นแหละโอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บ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 เว้ย ฉันได้ส่งนักรบคนหนึ่งมาแล้วนะเขาอยู่ข้างบนหอพักเขาอยู่บนหอคอยนั่นแหละแต่ฉันไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนนะ เฮ้ยจ้ะโอ้ยโอ้ยน่ากลัว น่ากลัวไปแล้ว อ๋อฉันลืมบอกไปฉันส่งคนไปก่อนนายแล้ว ส่งฉันก่อนเอามาเฮ้ยจ้ะ นั่นดาบอะไรเนี่ย ดาบไฟทำไมมันไม่ติดไฟอ่ะ มันก็ ทนไฟได้ยังไงล่ะ โคตรเท่เลยว่ะเฮ้ยจ้าเฮ้ย เกือบไปแล้ว นี่ เด็กไม้ฉันว่า นายเนี่ยต้องควรไปตามหาคนคนนั้นก่อนนะ เขาก็มีพลังเหมือนนาย แต่ตอนนี้เขาได้หายสาบสูญไปแล้ว ที่ฉันน่าจะคิดได้ว่าเขาน่าจะโดนลักพาตัวไป ลักพาตัวอย่างนั้นเหรอ เสียงอะไรวะเนี่ย น่าจะเสียงในนี่นะมั้ง ลองดูสิ โอ้อยู่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย ทำไมผมฟังไม่เข้า ที่ขุด ที่ขุดอย่างนั้นเหรอ ที่ขุด โอ้โห โอ้โห อย่าใช้ของที่มันดีวะ ใช้ที่ขุดเพชร โอเคก็ได้ จะเฮ้ย จะหนีไปไหน เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ โอ้ย อุ้ย ใครแม่งผลักวะ โอ้ย ช่างมันก่อนเถอะ ไปแล้ว โทริน โทริน อยู่ไหนวะเนี่ย โทริน โอ้ โทริน โทริน โอ้ย น่ากลัวจังเว้ย เฮ้ย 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 เจ็ตแพ็ค เจ็ตแพ็ค แต่ช่างมันเถอะ นี่กลับบ้าน เจ็ตแพ็คน้ำมันหมด กินได้อะ โทริน โอ้ย กลับมาแล้วเหรอ แต่ทำไมนายไม่ยอมปรากฏตัวให้ฉันสักทีอะ คงอย่างนั้นคงจะไม่ได้แล้วนะ ฉันคิดว่าเขาน่าจะรอดนะ ไม่นะคะนายท่าน อีกอย่าง เด็กใหม่คนนั้นเขาชื่อว่า คาเดเระ ซึ่งคาเดเระเนี่ยที่เราเห็นมาแล้วก็มีความเก่งพอสมควร แต่ตอนนี้ก็โดนล้างสมองโดยพวกพิกแมนค่ะ เฮ้อ น่าเสียดายจัง กลับปราสาทน้ำแข็งก่อน ได้เลยค่ะ นายท่าน นายท่านจะดูต่อเลยไหมคะ ไม่ละ เขาน่าจะไปที่โทเรน เพราะสถานที่โทเรนนั้นมันปลอดภัยมาก ไม่ค่อยมีใครเข้าได้ แม้แต่คนนั้นจะมีเบรกอินนะ ฉันก็มีนะ ไม่ต้องพูดเลยค่ะ นายท่านก็เป็นเหมือนเพื่อนกับโทรินนั่นแหละ นี่เสียเวลามาพากย์พอแล้ว กลับปราสาทน้ำแข็งกันเถอะ ได้เลยค่ะนายท่าน ทุกคน กลับปราสาทน้ำแข็ง